ถาม บุคคลกระทำบาปด้วยกายวาจาใจจะได้ไปเกิดในสุคติเสมอไปหรือส่วนบุคคลที่ทำบุญด้วยกายวาจาใจตายแล้วจะเข้าถึงทุคติเสมอไปหรือ ถ้าไม่เป็นเพราะเหตุไร สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทั้งหมดนะครับอาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกแล้ววันนี้มากับคำถามที่ยกเอาไว้เบื้องต้น ฟังดูแล้วทะแม่งทะแม่งใช่ไหมครับ คนที่ทำบาปจะไปสู่สุคติได้อย่างไร คนที่ทำบุญทำไมไปสู่ทุคติ แล้วมันเป็นอย่างนี้เสมอไปหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นคำถามที่เหมือนกับ ทำชั่วได้ดีมีถมไปทำดีได้ดีมีที่ไหนอะไรทำนองนี้นะครับเมื่อเราเห็นคนทำชั่วแล้วเขาได้เหมือนกับได้ดีหรือเราเห็นคนทำดีแล้วเหมือนกับทำไมถึงได้ตกทุกข์ได้ยากนะครับนี่เป็นคำถามที่เกิดขึ้นในทุกยุคทุกสมัยนะครับตั้งแต่พุทธกาลมาจนถึงปัจจุบันวันนี้เราไปหาคำตอบกันครับเจอคำตอบอยู่ในมหากัมมวิภังคสูตรอุปริปันธาตมัชฌิมนิกายพระสุตตันตปิฎกเล่มที่9ครับไปเจอคำตอบที่พระพุทธเจ้าให้แก่พระอานนท์เรื่องนี้น่าสนใจนะครับเราไปดูกันครับว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจริงหรือไม่ถ้าไม่จริงเพราะเหตุไร ดูก่อนอานนท์ เราไม่เห็นด้วยกับวาทะของสมณะหรือพราหมณ์ที่กล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญเป็นอันว่ากรรมดีไม่มีวิบากของสุจริต ไม่มีแต่วาทะของเขาที่กล่าวอย่างนี้ ข้าพเจ้า ได้เห็นบุคคลโน้นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต เว้นขาดจากอทินนาทาน เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เว้นขาดจากมุสาวาท เว้นจากสุราและเมลัย มีความเห็นชอบในโลกนี้ และผู้นั้นเมื่อตายแล้วเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกข้าพเจ้าก็เห็นนี้เราก็เห็นด้วย ส่วนวาทะของเขาที่กล่าวอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญ ผู้ อันผู้ใด เว้นขาดจากปาณาติบาตเป็นต้นแล้วมีความเห็นชอบผู้นั้นทุกคนตายไปแล้วย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกนี้เราไม่เห็นด้วย แม้วาทะของเขาที่กล่าวอย่างนี้ว่าชนเหล่าใดรู้อย่างนี้ชนเหล่านั้นชื่อว่ารู้ชอบ ชนเหล่าใดรู้โดยประการอื่นความรู้ของชนเหล่านั้นผิด นี้เราก็ไม่เห็นด้วย แม้จะมีคนกล่าวว่า ถึงเรื่องที่เขารู้เองเห็นเองทราบเองนั่นแหละในที่นั้นๆตามกำลังและความแน่ใจว่านี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง แบบนี้ ตถาคตก็ไม่เห็นด้วย ดูก่อนอานนท์บุคคลที่มักทำปาณาติบาตทำอทินนาทานเป็นต้น มีความเห็นผิดในโลกนี้ตายไปแล้วเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นี้เป็นเพราะว่า เขาทำกรรมดีที่ให้ผลเป็นสุขไว้ในกาลก่อนหรือในภายหลังหรือว่าในเวลาจะตาย มีสัมมาทิฏฐิพรั่งพร้อมสมาทานแล้วเพราะฉะนั้นเขาตายไปจึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูก่อนอานนท์บุคคลที่เว้นขาดจากปาณาติบาต จากอทินนาทานเป็นต้น มีความเห็นชอบอยู่ในโลกนี้เมื่อตายไปแล้วเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะเหตุไร
เพราะว่าเขาทำความชั่วที่ให้ผลเป็นทุกข์ไว้ในกาลก่อนๆหรือในกาลภายหลัง หรือว่าในเวลาจะตาย มีมิจฉาทิฏฐิพรั่งพร้อมแล้ว สมาทานแล้ว เกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเขาตายไป จึงเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก
แทบไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมเลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยพระพุทธเจ้า ตรัสแนะเอาไว้ให้เราเข้าใจว่า จิตสุดท้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่า เราเกิดมาไม่รู้กี่ร้อยชาติพันชาติ เราไม่รู้หรอกครับว่า เราได้ทำกรรมอะไรไว้บ้าง แต่เมื่อไรก็ตามที่เราจะจุติจากกายนี้จากธาตุขันธ์นี้นั่นแหละ จิตสุดท้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นจิตของ การทำชั่วหรือว่าจิตของการทำดีนะครับ ถ้าจิตอยู่กับความชั่วเนี่ยถึงแม้จะทำดีมาตลอดชาตินี้ก็ไปสู่สุคติ หรือทุคติไปสู่ทุคติได้นะครับ แต่ถ้าทำชั่วมาตลอดชาติ แต่ว่าเวลาจะตายเนี่ยจิตสุดท้ายกลับนึกถึงความดีที่เคยทำไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน หรือ กลายเป็นสัมมาทิฏฐิ แล้วก็ละจากสังขารนั้นไป ตัวนี้จะทำให้ไปถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ จิตสุดท้ายจึงเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นเนี่ยครูบาอาจารย์ทั้งหลายจึงได้สอนให้เราบันทึกความดีเอาไว้เยอะๆ เพื่อที่ จิตสุดท้ายจะได้นึกถึงความดี นี่แหละครับคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ทำความดีมาตลอดชีวิต อย่าลืมบันทึกจิตเอาไว้ให้ใกล้ชิดความดีนะครับ เอาละครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันบุญกุศลแบ่งปันความรู้ทำไป แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เรื่องใหม่ๆที่อาจารย์เช้า Channel นำมาเล่า ท่านจะได้รู้ก่อนใคร